สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว สิออกนอกบ้านครับมื้อนี้ อากาศร้อนแรงสิออกนอกบ้านครับมื้อนี้สิไปเยี่ยมยามถามข่าวอัน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองนะครับผมเบิ่งว่าวิเชียรไปนี่สิไปเฮ็ดหยังนะครับ ตอนนี้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะออกไป วันนี้เดินทางคนเดียวนะครับผมไปผู้เดียว เพราะว่าเจ้านี่ก็อันผู้จัดการเพิ่นก็เอาหลานอยู่บ้านนะครับ วิเชียรก็สิได้เดินทางคนเดียวนะครับถ้าติดตามเบิ่งว่าวิเชียรไปฮอดแล้วสิได้มีอิหยังให้พี่น้องได้ฮู้กันนะครับผมตามมาเลยครับ
ขอเว้าคักๆว่าข่อยหลงมักผู้สาวคราวแม่ไผสิว่าจังใดก็ปล่อยเขาไปข่อยนั้นบ่แค หลงรักรุ่นแม่
โอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับออฟฟิศของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมด้วยแพรวพราวนะครับ ตอนนี้เราก็ลงไปสักก่อนเนาะนะครับ ลงไปหาเพิ่นสักก่อนเดี๋ยวขอหยัด ใส่แมสก่อนนะครับ ใส่แมสก่อนช่องนี้ โอเคโอ้ยถืออันมาผู้เดียวก็ถือยากในจักหน่อยครับ <coughs> นี่มาถึงแล้วนะครับผม มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วออฟฟิศเพิ่นนะครับ มื้อนี้ มาเอาหยังบ่รู้มาหยังยังบ่รู้เลย <laughs> พี่น้องรอติดตามเบิ่ง สวัสดีครับ
โอ้ย ผู้ใดมาน่ะ
<laughs> เดี๋ยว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 ใส่หลักกับกล้องใส่ละโอ้ย มือใหม่หัดถ่ายเลยคนถ่ายก็บ่มีเอา ต้องเซลฟี่เอาดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินหยังล่ะ
มาเฮ็ดหยัง
ฮะ
มาเฮ็ดหยัง
มาหาเงินหาคำนี่แล้ว
โอ้ย แน่นอนนี่ข้าเกี่ยวอยู่เร็วเลี้ยวได้นี่เร็วเลี้ยวได้นี่
ครับ
อันมาเฮ็ดหยังครับมื้อนี่
มาเล่นน้ำ
มาเหรียญน้ำ
มาหาเพื่อนหยังล่ะ มาหา แนวไปขาย
หายแล้วไปขายได้ยินข่าวว่าโกโก้ปุยบานฟินแลนด์เปิดตัวแล้ว
เออ แมน พอดีเห็นอันมือนั่นโพสต์เฟซว่าอันโกโก้เปิดตัวแล้วก็เลยว่า
อืมอืม อืม
มื้อคืนนี้
อืม
ก็เลยอัน
อืม
ทักหาว่าอยากได้โกโก้ไปขายว่าซั่น
อื
ก็เลยว่าเอาเพิ่นว่ามาติล่ะก็เลย
ม
ขับรถมาเลยครับตื่น
คู่มือนี่เนาะขายทั้งลอตเตอรี่ขายทั้งอีหยังแน่
โอ้ยขายหลายอย่างอยู่
เป็นตะรวยเนาะสิมาขายโกโก้อีก
สิเป็น อันสิเป็นพิมพ์ริพายสองแหม
โอ้ขายทุกอย่างวิเชียรเจริญขายทุกอย่างขายแม่งทุกอย่างโอ้
แม่ขายทุกอย่าง อันร้านฝากร้านก่อน
เป็นโควิดป่ะนี่
โว้ยบ่เป็นบ่เป็นอยู่แตะบ้าน
โอ้เอาแม็กมาให้แน่
ใส่ละเออ
บอกเขายืนกันระยะห่างอยู่
เออเสีย
ก็คือว่าเป็นแมอยู่มาเอาโกโก้วันนี้โอ้ได้ยินข่าวว่าเปิดตัวแล้ว
แมนครับ เปิดตัวแล้วก็เลย
เป็นคนกินโกโก้อยู่เลยบอเออ
แมนกินโกโก้อยู่แล้วคือกาแฟก็กินดูแต่ว่าถามว่าให้มักกาแฟกับโกโก้ก็ส่วนมากก็สิกินโกโก้หลายกว่า
หน้าตา
แต่จริงๆกินนำกันก็ได้เลย
หน้าตากันไปทางโกโก้อยู่
ฮะ
แอฟริกา
บ่ล่ะเว้าว่าเบิ่งได้บ่
เอามันก็เป็นอันนั้นยังสั้นพี่น้องมันแจ้งบ่มันมุมมันเป็นนี่บ่เออ
ฮะ แจ้งมา เออมันโอ้ยก็โทรศัพท์
ได้อยู่
เออ
เออ
ใส่ละไอ้แพ้วไปใส่
มาเอาจากกองมาดิจักพัน
ฮะ
เอาจากพันเดี๋ยวเราซื้อเราไปส่งให้
เอา1,000
นี่เด็กแพ้พามาพอดีเลยแพรวพราวเอามากับพี่ดวน
เออเอา 1,000 แพรวพราว ฮาร์ดเพื่อนสาวเพื่อนสาวเพื่อนสาว
มากับพี่ดวน
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรียวเลยได้นี่บ่มีการตัดต่อเลย
พี่เชียนจะมาเอาโกโก้พันกองมาสั่นมานี่ ก็เลยว่า
แม่นั่งไหน
จะไหนเชียร์รถไปส่งได้นี่
รถข่อยขึ้นมาได้เดี๋ยวเขาเอาเมื่อเซตหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อย
ไปได้คุณไปผิด
เราไปหาของ
นี่อีก
โอ้ไปอยู่ไปอยู่ไปข้างนอกนี่ก็ได้
มาพี่น้องเดี๋ยวนั่งสักก่อน
เอาทั้งกาแฟเอาทั้งโกโก้เนาะ
แมน แมน
เออเลย
ฟังแล้วอย่าลืมมาเอาดีท็อกนะ
ถอยมาสิแม่ไม่เห็นเขา
ดี
เธอดีท็อกชั้นหนึ่งแถมหนึ่งนะช่วงนี้นะเธอไม่เอาหรอ
ไม่เห็นหน้า
อยากได้อยู่
ก็
เดี๋ยวให้
เดี๋ยว
ขายของ
เขาหมุน
มอดเดี๋ยวพี่น้องมอดเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวว่าสิเอาหยังเนี่ย
ให้เขาหมุนเงินก่อน ให้
คือแบบที่แรกบ่ที่แรกกันทักมาว่าอยากได้โกโก้
เดี๋ยว มาอ่านกันแล้วทุกอย่าง
วันนี้เจ็ดมาอีกเด้อไลฟ์สด
ฮะ มันดิเจ็ด
มาเป่าเค้ก วาง
เอาไลฟ์สดแม่สู่
เดี๋ยว
กลับมาเป็นเกียรติเป็นสีให้แจ็คสามสี่เพลงหาเพลง
บ่เออเดี๋ยวจะคุยกันเพราะว่าวันที่10ก็จะไล่อันของใหม่เด้
นี่ก็อยู่ใกล้กันนี่แหละ
เออ เออเดี๋ยว
คนละงานคนละงานคนละคนคนละคน
มาคนละงานคนละคนเออ
กล้องยังขึ้นหนาเลยอ่ะ
<laughs> ก็ยังว่าอีหยังก่อนอีหยังแอฟริกา
กล้องอีหยังก็เป็นกันใช่ไหม
ผู้สูตรเลยเนาะ
เดี๋ยว
นี่จังสี่โอ๊ย
ปรับเสียงขึ้นเออโอ้ย
เอาไปเลยเฮงเลย
แห้งปั๊บแห้งเหลวโอ๊ยผู้สูตร
โอ๊ย บอสเป็นน้ำกรอบพี่น้องตัวจริงเขาก็ขาวอยู่
มันเป็นน้ำกอง
บอ
เอ
ป้าขาวโพด
อ
อุ้ยคุณอีดอก พวกนี้ได้ไม่ดีอย่างค่ะ
น่ะเห็นบอ
มาข้างหลังมาข้างหลัง
ก็คือว่าเดี๋ยวพูดไปการงานก่อนก็คือว่าจะมาเปิดบินวันนี้300น้อยไว้ก่อนเบื้องต้นเพราะว่ารถเอาไปไม่ได้ถ้าจะเปิดเยอะก็คือเอาไปไม่ได้คือว่าใครพี่น้องทั้งอุบลสนใจคือว่าสามารถทักหา
ปะ เอออะ แมน ครับ แมน ติดต่อแมน
หมอเฟซบุ๊กหมอลำเฟซบุ๊กยังหมอลำวิเชียรไชยเลิศเขียนไปเลยว่าหมอลำวิเชียร
วิเชียรไชยเลิศนี่ล่ะหมอลำซิ่งวิเชียรไชยเลิศแมน
ไชยเลิศทักเข้าไปเล่นบอหรือว่าไล่แอดยังก่อน
แมนครับ ฮอกกะอันฮอกกะสามบ่ชื่อบ่ได้เดี๋ยวสิ
โอ้ยจะขึ้นมองนี่เนาะจะขึ้นจะขึ้นจอมองนี่
เดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่ง
ก็คือว่ากาแฟ กล่องละ290ควบคุมความหิวต้องบอกที่มาที่ไปได้ว่าเป็นหยังคือจะเอาไปขายว่าอยู่ซื้อบ่ได้เอาไปขายดิ
เดี๋ยว ปวดแขน
ปวดแขนบอ
<laughs> มีหม่องว่างบ่
เมื่อจะซื้อให้เมื่อจะซื้อให้
ว่าปวดแขน
ต้องบอกที่มาที่ไปว่าทำไมถึงเอาไปขายมาทางผีก่อน
เออนั่งซะก่อนเถอะ
แต่ว่านั่นนี่ก็เห็นอยู่ดิ
บ่เอา
ค่อยห่อน
เออ
ต้องพูดถึงที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมถึง ได้เอามาขายพอดีคือตอนที่เราไลฟ์สดกลุ่มปิดอุ้ย
กลุ่มเอ้ยครั้งที่เที่ยวใดครั้งที่ จำบ่ได้ว่าครั้งเที่ยวใดที่ว่ามาแล้วอันอ้วนแหมแบบรู้สึกว่าเจ้าของ
คือมาตอนนั้นอะอ้วนมากอ้วนมากแล้วแบบบวมมากไม่รู้ว่าบวมอะไรมาช่วงโควิดด้วยเนาะ
แม่น บวม แม่นบัดที่นี่อันก็เลยว่าอัน แพ้วก็เลยเอาดีท็อกกับ กาแฟให้กินมันก็ลงบัดที่นี่
เมื่อนั้นไปหลายกองแห้งนี้รู้สึกว่า
นี่ ว่ามัน4-5กล่องอยู่
เออ มากับสาวอัน
อัน
มาลงกงกีโกกีกากากันนะเออ
<laughs> วันที่นี่ก็เลยกินอันกินแล้วก็เลยแบบมันคือมันได้ผลเนาะมันได้ผลก็เลยว่าตัดสินใจว่า
เพื่อนสาว อืม
เออเปิดบิลก่อนแต่มิก่อนหน้านั้นขนาดว่าได้เปิดบิลเองขนาดว่าแค่เอาอัน โพสต์รูปถ่าย
อืม
บัดที่นี่เขาเจ้าก็ทักมาว่าเออขายบ่ก็เลยว่าบ่ทันได้ขายช่วงนั้นก็บ่ทันได้ลงตัวอิหยังหลายๆอย่าง
เออ
บัดที่นี่ก็เลยว่าอ่ะโอเคตอนนี้เขาที่เขาทางเบิดแล้วก็เลยว่าทักหาบิ๊กว่าบิ๊กอันเห็นอันเปิดโตโกโก้แม่นบ่ก็เลยว่าเออคันซั้นอันเปิดบิลแหน่ก็เลยว่าจั่งซี้แบบบ่ได้คิดหยังหลายคือแบบเปิดตัวมาก็คือแบบเอาเลยจั่งซี้นะ
เอาง่ายคือตอนนี้คือจะไปขายแล้วนะครับเพราะว่ากินเอง
ใช่ครับ แม่น
หูเองแบรนด์ว่าอุ้ยอันโกโก้เขาเจ้าดังน่าสิแล้วกูจะไปขาย
แม่น ไม่ใช่
กาแฟอะไรสิ คือนางก็คือได้กินแล้วแบรนด์เราเคยได้ลองกินแล้วคืออยู่ดีๆมาแบรนด์ว่าอุ้ยเอาไปขายเขาหน้าเห็นเขาขายดีไม่ใช่
แม่น แม่นไม่บ่ได้เกี่ยว
กินก้อนเขาปากเขาท้องของก้อนมันจะไปขายพี่น้อง
กินเบิดอันเด้ออันดีท็อกก็อุ้ยประมาณ4-5กล่องแล้วก็พร้อมด้วย ตอนนั้นกาแฟก็ประมาณ
อืม
5กล่องมั้ง
อืม
กินเบิดหมดเลยเพราะหลังจากเบิดกันว่าเออมันก็โอเคบัดที่นี่ณตอนนั้นก็คือน้ำหนักเราก็อยู่ตัวคือบ่ได้ขึ้นหรือว่าบ่ได้ลงมันก็พอดีสำหรับที่เราต้องการจั่งซี้นะพอดีพอบ่ได้อยากว่าจะเอาลงแบบจ่อยไปเลยจั่งซี้นะเพราะคันจ่อยหลายมันก็ดูบ่ดีเนาะ
หมดเลย อืม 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 อืม
ก็เลยว่าเอออะโอเคคันซั้นก็เอามาอัน บัดเห็นเปิดตัวอันโกโก้
ครับ
จริงๆเป็นคนมักกินโกโก้อยู่แล้วก็เลยแบบว่า
ปกติครับไปกินโกโก้พวกอันตามร้านทั่วไปแบบร้านปั้นมันก็สีอ้วนแน่เพราะว่าเขาใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลนะ
อือฮึ อันนั้นอ้วนใช่ใช่ แม่นถูกต้อง
แต่ตอนนี้คือชงกินแบบที่บ้านได้เลยไม่ต้องออกไปข้างนอกร้อนแดดหรือว่าโควิดอะไรสิ
แม่น แม่น
แถมครับไทยดีพร้อมเด้อขอลอง
อีหลีเพราะว่าจริงๆอันถ้าอันเราจะไปกินนำร้านเหมือนร้านกาแฟเรื่อง
อืม ครับ
จั่งใดก็อ้วนอยู่แล้วคือไม่มีผอมแน่นอนเพราะน้ำตาลทั้งหมด
อืม เพราะฉะนั้นแล้วฝากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงจากท้องฟินแลนด์นะครับผมใครอยู่แถวอุบลเนาะหรืออยู่
ครับเขตอุบล
อุบลหรือทั่วประเทศไทยอยากสั่งก็ทักที่แฟนเพจหรือหมอหรือว่า
แม่น
Facebook ส่วนตัวหมอลำวิเชียร ไชยเลิศ
แม่นครับผม
หมอลำซิ่งวิเชียร ไชยเลิศเขียนไปรวมมันที่พอดอก
ครับมีโกโก้มีกาแฟ
เออ
แล้วก็สิมีดีท็อกมีของแบรนด์ของนาริตะนี่ก็คือแบบว่ามีนะครับ
มี มี ครับก็คือว่าใครสนใจก็สามารถทักได้เลยแล้วก็เข้าไปสอบถามว่ามีอย่างแน่ที่แบบนี้มีกินได้บ่ได้บ่ได้บ่เพิ่นก็สิแนะนำพี่น้องนะครับผม
แมน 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 สามารถเข้าไปคุยกันได้
ฝากพี่น้องขอไปซื้ออีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณได้เลือกก็คืออุบลนะครับผมอุบลนี่มีหลายคนเนาะ
ครับผม แมนอุบลกะหลาย
สะดวกซื้อน้ำไผ่ก็ซื้อน้ำผู้นั้นละ
แมนครับผม
เอาตามนั่นละเนาะคือคนขายกันหลายอยู่แต่ว่าสะดวกซื้อใครก็ซื้อมันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าที่จะเลือกนะพี่น้องเนาะเอาความสบายใจนะครับผมก็ฝากด้วยพี่ชายนะครับผมพี่วิเชียร
แมน ครับ แมนถูกต้องถูกต้อง
ไชยเลิศเป็นตัวแทนแล้วนะจ๊ะบอกเลยว่างานนี้ลุยต้องลุยเรียกว่ายุคยังสี่นี่เขาจะมานั่งอยู่ซื้อไม่ได้
ครับ ใช่ ยุคนี้ศิลปินบอกเลยว่าศิลปินใส่แหง
ศิลปินเก็บ ศิลปินไส้แห้งนักร้องนี่ทิ้งลงไม้นี่โยนลงถังขยะ
เออ ใช่
กลายเป็นพ่อค้าแม่ขายหมดเลย
ซื้อไม่มากกับบ่ได้ใส่เก็บไว้ในกล่องตอนนี้
เมียนไม่ตัวละ7-8 หมื่นก็บ่มีค่าวิประโยชน์ด้วยตอนนี้พี่น้องตอนนี้เราคือเราต้องขายแล้วสิ่งสำคัญคือขายก็ต้องขายแบบของแบบว่า
แมน แมนครับ
ลูกค้าซื้อแล้วซื้อซ้ำ
แม่นครับ
นั่นหมายถึงว่าสินค้าเราแบบไปได้ดี
ต้องมีคุณภาพนะ
อืม
บอกว่าซื้อจริง
ปลาเดี๋ยวห้าไปให้
จริงๆเดี๋ยวที่เลือกแบรนด์จริงๆก็มีหลายแบรนด์นะมีหลายแบรนด์
อืม
โกโก้หรือว่ากาแฟเนี่ยก็มีหลายแบรนด์แต่ว่าที่นี่
ครับ
เราก็ต้องเลือกแบรนด์ที่เราไว้วางใจด้วยอีกนี่คืออีกส่วนหนึ่ง
เดี๋ยวอันแอดมิน อันยกคือไทยแน่
เอายก
ตอนเรียกว่าเสียพันกองตรถมันใส่บะไรแหม
มันได้ซ้ำนี่
มันเปิดไพ่เพิ่นแน่
บันหาวกับบ้ามาบันหา
เออ
บ่ได้
ตอนนี้คือว่าปวดแขนขึ้นการเปลี่ยนกันนะตอนนี้ฉันหัวแล้วมันเป็นไหนมันปวดแขนแล้วถ้าขึ้นหนักใช่ปะ
เห็นบอ เออ
เดี๋ยวกันได้บอกอีก
เคลียร์ให้มันนะบอดี้
เคลียร์แล้วไม่ได้มีอะไรเยอะ
อันนี้คือแถมอยู่นะแถมอะไรบ้างนะที่แอดมินแถม
มีแถมอะไรบ้างครับเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอา
อันนี้แอดมินนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กล้องอาจสิมืดได้จังหน่อยเด้อ
มืออีหลีหลุดอีหยังนี่
โอ้ยกับกล้อง
สันเจินบอ <laughs> มันก็เหมือนเกิดบ้านเกิดเมืองเถอะคือจะพาเออนั่นเออแจ้ง
โอ้นี่เดนี่เอาเออเอา
อันนี้คือแถมอะไรบ้างนะเมื่อกี้
สบู่
สบู่เท่าไหร่
สบู่
เท่าไหร่
กี่ก้อนครับ
70 20
โอ้
20สบู่ราคาขายเนี่ย149 บาท
119 บาท
แถม
ครับอุ้ยขอบคุณมากครับ
20 แล้วก็อะไรอีก
กับ กาแฟ10
กาแฟแถม10
ขอบคุณครับผม
กาแฟ10โกโก้10
โกโก้10ก็เป็น50ชิ้นที่เราแถมของแถม 50 ชิ้น
บอธรรมดาพี่น้อง
ถ้ามารับถึงออฟฟิศเนี่ยของแถม50ชิ้นเลย
เอ้าค่อย
สุดยอด
ไม่เดี๋ยวตัวแถมบางคนก็แต่ว่าข่อยขึ้นมาได้อย่างสินะ อันนี้ให้เพราะว่า
มีอยู่
ขับรถมาจาก
ขับรถมา
อุบลเลย
ขับรถมาแล้วก็แบบ
เพิ่นเปิดไมค์พร้อมเพิ่นเปิดไมค์พร้อมเพิ่
เปิดไมค์กับให้กำลัง
ครับ
นเฮ็ดไมค์
ใจแล้วก็
แมน
ฝากเนาะ
ครับ
ครับ
ฝากฝังเผาให้พร้อมพี่น้องโอเคเดี๋ยวเขามาโยกขึ้นรถ
มา
มากับว่าคนเดียวได้พี่น้องเพื่อนกันได
แมนมากับมาเบิ้งที่ละแผงลอตเตอรี่นี่อยู่หลังรถเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
อุ้ย
เจ้าคิดเบิ้งข่อยบ่ได้ขายเอาออกก่อนบ่ได้ขายแต่อันอย่างเดียวเด้ลอตเตอรี่ก็ขายนะครับ
เอาออกกันมานี่ หมดหรือยังเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้เอามาเพราะลอตเตอรี่มาพรุ่งนี้
อ๋อ พรุ่งนี้
มามื้ออื่น จะเอาไปหลายกว่านี้ก็บ่ได้เอาไว้รอบหน้ามาเราต้องเอารถปิกอัพมาใส่เลยครับพี่น้อง
ให้เวลาบักมือใหม่เด้อให้เวลาบักเกินเดือนให้ฝากกลับมาอีกเด้อ
หนึ่งเดือน เดือนนี้เบิดสิ้นเดือนนี้ก็สิมาเอาต้องทำให้ได้
เออ ต้องทำให้ได้อย่าว่าอุ๊ยทำไมเงียบจ้ะ
แมน คำว่าไม่มีเวลาไม่มีบ่ได้แล้วตอนนี้
เพราะว่าอะไรหนึ่งโพสทุกวันสองไลฟ์สดสาม
ใช่
กินให้เขาเบิ้งแล้วก็ นำเสนอในแบบของตัวเองแล้วก็ในที่ตัวเองเจอเนาะ
แมน แมนครับ
นี่พี่น้องพ่อว่าอันไหนใช้ข้างในก็ได้
ปรับเบาะได้ปรับเบาะลงปรับเบาะลงเลยก็ได้
ไม่เอาหนังสืออะไรก็ได้มันเหลือสองกล่อง
เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ครับ
เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ได้อยู่พอดี
ได้ไม่ตอนนี้มันจะปิดได้บ่นี่
นี่ได้
โอเค
ไฟฟ้าบ่โฮส
ปิดเลย
เดินทางไปจังหวัดกรุงเทพโอ้บ่แม่นอุบล
อุบลราชธานีครับ
อยู่อุบลเนาะเป็นคนมุกดาหารบ้านบอกอ้ายแต่ว่า
แมน ไปอยู่อุบล
ไปอยู่อุบลเพราะว่าได้ดูได้แม่งพุ่น
แมน แมน
เอาได้เราบ่ได้สรุปแล้วคืออยากข่าวซาอะไรอีหลีบ่นี่
ได้ปะ บ่มีว่าไปสลาเลี้ยงหลาน
ใส่เบิ่งแผงในปัญหาสิมันสิคือบ่เขาเฮ็ดจังได๋บ่
จากโอ้เขากับพายเสียอุ้ยอันนี้เอามาใส่ซื้อบ่ได้พายขาย
บ่แม่น บ่หามาจากไพ่เบิ่งแหม
อ๋อพายเบิ่งพายเล่นพาย
เดี๋ยว
โอ้
หนีบมือ
นี่ไง
โอ้ จะสิเดีย
นี่พี่น้องคุณน่ะมีปากกา
อยากเห็นวิเชียรไปเลยไปยังขายน้ำหายจากอุบลเนาะคือสิมวน
สิไปขายอยู่ตลาดอยู่นี่
นี่บ่เขายังสีบ่
แม่นคือบ่
เอา
คือได้อล่ะโอ้ยอย่ามาเฮ็ดเถอะอย่ามาแย่งอาชีพเถอะ
สิไปคอนเทนต์
หึ
สิไปคอนเทนต์ขายอุบล
ไปก็ <laughs> ไปเด้อ
ไปยางขายน้ำหาแยก
เออ
บัวเฮ็ดแจกดีกว่าขายเขาบ่ซื้อดอกเฮ็ดแจก
ไม่เดี๋ยวอองซี่พี่น้องเดี๋ยวมีโปรด้วย ซื้อนาริตะกับลอตเตอรี่เดี๋ยวเราจะมีโปรด้วยกันอยู่
ตัวปูบ่เอาขึ้นเรือเถอะ
เดี๋ยว <coughs> จะ
สีบ่จริงบ่เนาะร้านอื่นลอตเตอรี่
เอาเบาซื้อผู้ใดซื้อหลายขอแถมลอตเตอรี่ไปเลย
เอาปิดจังไดพี่น้อง อันนี้ข้างนอกกันบ่
เออเอานี้ออกใช่ <coughs> จังหน่อยซื้ออันซื้อโกโก้
ผู้ใดซื้อแบบนั่นนี่นู่น10กล่องสิบ่แถมใบหนึงจัง่สิบ่
แมนใช แมนบ่ได้นะตัวแถมมาสมมุติถึงรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดจังไดแม่นบ่ล่ะ
เอากสิบ่ได้ เหมา
เพิ่นก็สิมาเหมาอยู่ดอกแค่ว่าก็ได้เนาะ
เป็นบ่ครับ อ๋อเดี๋ยวกลับไปแล้วต้องคิดโปรแล้วนี่
ใช่ต้องคิดโปรเดี๋ยวต้องคิดโปร
คิดโปรเราก็โพสแล้วนะเฟซ
แมน
ฝากพี่น้องไอเด้อนะครับผมกาแฟนาริตะโกโก้นาริตะเนาะ
ครับ ครับผม
1กล่อง290 บาท3กล่องส่งฟรีตอนนี้ทั้งโกโก้ทั้งกาแฟเลยจ้า
ครับผม แมนครับโอเคขอบคุณนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย